ตอนนั้นรู้สึกใจหายค่ะ ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้หรอก คือทุกคนต้องมีความรู้สึกอย่างนี้อันดับแรก แล้วก็คิดต่อไปว่าเขาจะท้อแท้ในชีวิตไหม
นอนอยู่ดีๆ ก็คือใช้ชีวิตปกติ จนตื่นเช้ามา ขยับตัวไม่ได้เลย แขนขาแข็งไปหมดเลยตัวแข็ง คอแข็ง เส้นเลือดแตก กดทับเส้นประสาท ผ่าตัดเพื่อจะอุดเส้นเลือดที่แตก แต่ตอนนั้นมันทำลายเส้นประสาทระบบประสาทไปหมดแล้ว เลยเอฟเฟกต์มาเดินไม่ได้ สิบสาม ปีแล้ว มีวันหนึ่งนอนๆอยู่ใช่ไหมเราก็เห็นเท้าแล้วก็ สั่งให้มันกระดิก เออรู้สึกว่าปลายปลายเท้าเรากระดิกได้ พอครอบครัวเห็นก็ดีใจกัน ยอด เยี่ยมเยี่ยม
พี่ก็กลัวๆว่าจะเลี้ยงลูกได้ไหม แต่ว่าก็ได้กำลังใจรอบข้างอะค่ะ สักพักพี่ยอดเขาก็ฟื้นขึ้นมา มันก็เป็นปาฏิหาริย์
จากที่เราเคย อยากจะทำนู่นทำนี่ทำ ทำหลายอย่างอะตอนนี้เราต้อง drop ลงมาว่าของเราเป็นอย่างเงี้ยเรานั่งวีลแชร์ตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะ เราก็ก็ทำได้อะ เราต้องทำได้ระดับหนึ่ง
เขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง แล้วทำอะไรเนี่ยจะต้องทำให้ได้ ความพยายามเยอะ ตอนที่สร้างรถดริฟต์เนี่ยนะคะ อยู่ที่บ้านตอนที่ยังไม่เปิดสนามเนี่ยเขาอยู่ถึงประมาณสี่ทุ่ม ก็คือจะทำพี่ก็ถามว่าทำอะไร คือเขาก็จะทำของเขาจนออกมาเป็นรูปร่างรถเนี่ยค่ะ
คือเราชอบอ่ะเราก็อยู่กับมันได้ คือผมไม่ง่วงก็จะจะยังไม่นอน คือถ้าทำอะไรต่อเนื่องอยู่เนี่ยเราอยากทำให้เสร็จอะถ้าไม่เสร็จผมจะไม่นอนตีสองตีสามผมก็จะทำทำจนเสร็จพอเสร็จปุ๊บโอเคเรานอนสบายแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มเริ่มคิดใหม่ ตอนนั้นลูกเล็กด้วย ลูกสองคนเลยทำให้ลูกคนละคันก็สนุกกันนะครับเด็กๆก็สนุก มีกิจกรรมกับลูกเลยทีนี้สบายกลับบ้านก็ขับคนละคันและไปในหมู่บ้าน
ชอบเป็นคนชอบลุยค่ะ ทำแล้วจะลุยเลยพี่ยอด ถ้าเขาตัดสินใจทำเขาจะลุยเลย
มันดริฟต์นี่เกิดจากเหมือนซนอะตอนนั้นช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนั่งวีลแชร์ไปไหนคืออยากไปไปไหนได้แล้วก็หาของเล่นแล้วครับก็ทำเล่นเองที่บ้านครับหรือจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้เอามา mix กันหมดเลย เราเป็นคนแบบลุยอะครับเราเป็นคนดื้อแล้วพอบอกว่าจะมาเปิดสนามที่บ้านบอกสนามอะไรรถอะไรไม่รู้จักเราบอกอืมอยากลองทำดูเพราะว่าน้องๆชอบเราเราชอบเด็กอยู่แล้วพอน้องๆชอบเราก็อยากเปิดสนามให้น้องๆได้ทดลองขับได้ทดลองเล่นฝึกทักษะครับ ตอนนี้มาก็จะสามปีแล้วเนาะดีใจอะครับดดีใจที่ก็ยังมีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่มามาเล่นแล้วก็ชอบชอบทุกคนนะครับ
แกสอนผมหลาย ๆ อย่างมาก ผมได้พี่ยอดเป็นไอดอลครับพี่ เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ในเรื่องความอดทนมุ่งมานะ แล้วก็เข้มแข็งสู้ครับ ขยัน ไม่ย่อท้อต่องานครับ
จากของเล่นที่เราคิดประดิษฐ์เล่นเอง ตอนนี้ กลายมาเป็นธุรกิจภูมิใจนะ ที่ที่เรามีอาชีพ ที่เรารักทำแล้วแบบทุกคนชอบ แล้วสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
บางทีพี่อ่ะจะบอกเขาว่าอันเนี้ยมันทำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะบอกว่าไม่มีไม่มีคำว่าทำไม่ได้คือจะต้องทำให้ได้ถ้าเราไม่รู้สิ่งไหนก็คือพยายามศึกษาเราต้องทำให้ได้เขาบอกเขาจะไม่ชอบคำว่าทำไม่ได้ค่ะ
ผมว่าผมเป็นคนเป็นคนไม่ไม่หยุดอ่ะ ก็อยากจะต่อยอดไปหลาย ๆ อย่างครับ ตอนนี้เป็นมันดิฟอีกหน่อยอาจจะเป็นรถรถลุยป่าอะไรประมาณนี้ครับ ทำให้คนอื่นรู้ว่าเราสามารถ